ข้อยสิไปงานอั่นศพกลางบ้านนี่เด้อไปซอยงานเขาเจ้าแหน่เจ้าหากินเอาเด้อตอนแลงเด้อ
เอา เฉพาะแต่งชุดดำ
เออ
สิไปซอยงานศพบ่
แม่น เจ้าอยากกินหยังเจ้าก็สั่งเอา
บ่ยากดอกบ่ยากดอกกันเจ้าบ่อยู่ข่อยก็สิ ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องแป้งเท่านั้นล่ะ
อืมเอาผู้ใดน้องแป้งหั่น
เอา ข่อยบอกว่าข่อยสิไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านน้องแป้ง
เออก็รู้อยู่ก็ผู้ใดน้องแป้งนั่น
เอา บ่เข้าใจอีกล่ะ เอาไหมสั่นเอาไหม มื้อแลงข่อยว่าข่อยสิไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านน้องแป้ง
ก็ข้อยอยากรู้ว่าน้องแป้งน่ะมันคือไผมันเป็นไผ
แน่ ก็ยังบ่เข้าใจอีกอยู่ เอาไหมอีกจักรอบนึงเอาไหมอีกจักเทื่อนึงเอา มื้อแลงเจ้าบ่อยู่แม่นบ่
อืม
ข่อยสิไปกินลาบไดโนเสาร์อยู่ร้านน้องแป้ง
หั่นล่ะผู้ใดคือน้องแป้ง
โอ้ยเนาะ วิธีโฟกัสเจ้านี่เนาะ เจ้าบ่ได้ห่วงข่อยเลยติว่าข่อยสิไปกินข้าวกับอิหยังมื้อแลงข่อยสิได้อิหยังกินฮะ
โอ้ยก็ห่วงอยู่ ก็ถึงบอกให้เจ้าไปหากินเด้
นั่นละ
ผู้ใดล่ะบัดนี้น้องแป้งหั่น
เอา มันสิเป็นไผกะซ่างมันเป็นหยังหน่อยนี่คือข่อยสิไปกินข้าวอยู่ร้านน้องแป้ง เข้าใจบ่
เออข้อยก็เข้าใจข้อยรู้อยู่ ผู้ใดล่ะน้องแป้งหั่นแหม
เอา
น้องแป้งน่ะคือไผ
มันเป็นตาสร้างแต่ละเหรอ อ๋อคือฮอดทำว่าบ่นี่ฮะ
เอาเนาะ
อืม
สิ้นเดือนละค่ะ มีแต่ผู้โพสต์อ้างนั่นอ้างนี่โอ้ย
เอาฮอดรอบมันละเด้
สะอ่อนพระเจ้าเนาะ
เขาโพดว่าจะได้เขาอันได้เงินหลายปานใด
ผู้นั้นผู้นั้น ผู้นี้แฮ่งรักครบผู้น่ะ
เออ
รักครบละ800,000กว่าผู้น่ะป๊าดแต่สะอ่อนเนาะ
หกหลัก ปาด กระโพดเนาะเขาเจ้าก็เก่งเนาะ
เออเจ้าเก่งได้ดีใจนำเขาเจ้าอยู่ดอก
แม่มันได้รับได้นอนอยู่บ่อัน กันแล้วได้ปานนี้
โอ้
ฮะ
ย
มันได้มีเวลากินข้าวอยู่บ่ ช่วงนี้ว่าแต่ชำระแล้วแล้วปั๊บหันจะมันหลายครั้งเด้ออันนั้นไหม
หยังล่ะ
บักม่วงสุก
<laughs> อ๋อมันก็มีเนาะหน้านี่หน้าบักม่วง
โอ้ยเนาะ ก็จังว่าอยากกินน้ำพระเจ้าจังว่า นี่แต่บักม่วงสุกไอ้ต้อย
ของข่อยก็มีคือกันของข่อยก็ขึ้นชำระคือกัน
เออ ใส่
3-4รายการพู้น
ชำระแล้ว
แม่น
โอ้ย
ชำระแล้วพู้น
คือสิหลายข้อมูลแต่เนาะ
เจ้าเห็นอยู่บ่หั่นเด้นี่ นี่ค่างวดรถนี่
เอา
ค่าบ้าน
เอา
อันค่าอันนี่ นี่
เอา
ค่าน้ำค่าไฟนี่
เออ โอ้
ยังบ่รวมค่าดอกทองอยู่เดะ <laughs> ไปจำงวดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เลขบ่ออกเมื่อกี้นะงวดเลขนะ
กูละว่าแม่นอีหยังเว้ย มันคือสิหลายของเขาแท้ซั่นดอก
<laughs> เอ้าไผสิหลายเท่าข้อยนี่ชำระเรียบร้อยแล้วพร้อมพู้น
ห่วยบ่ว่าไผแล้ว แต่สิว่าชำระแบบนี้น่ะมันหลายโพดแล้วแต่ละคนน่ะ บ่แม่นเบิดแต่มื้อแรกพุ่นบอกของเฮา
เบิดมื้อแรก
ได้ก็ได้หน่อยก็โม
อืม
ช่องเล็กๆน้อยๆเขาได้บักหลายหนึง ของข่อยอันช่องข่อยนั้นแพ้ฮอดช่องอันน้อยๆเนาะ
โอ้ย โอ๊ยก็อย่าเถาะ ความสามารถของคนมันต่างกัน
แม่นนั่นแล้วของเขาเจ้าแตกแสนแตกล้านว่าซั่นแตกซุมื้อซุมื้ออันคนเดียวๆพวกเก่าหั่นพวกซุมื้อมื้อนี้ก็แตกอีกแล้วมื้ออื่นก็แตกอีกแล้ว โอ้เก่งอีหลีว่ะของพ่อเฮโนนี่บ่แตกล้านจักเทื่อดอกนี่ สงสัยสิได้เซาเฮ็ดธนาคารเมื่อย
เนาะเซาเถาะพาข้อยเซาเถาะ
โอ้ยเนาะ พอท่านฮอดยามจ่ายหนี้จ่ายสินมาผัดสิขึ้นฮอดมันเดียวบัดนี้ เอาเฮ็ดเป็นสาระก็สร้างมัน เมื่อยเด้ ไปสิไปไสนี่
ไปช่วยงานศพเขาเจ้า
สอนงานศพ
ไปนำอยู่บ่
บ่เลี้ยว ไปที่อยากไปเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อนนั่ง
เขาเจ้าก็สิถามข้อยไปเขาเจ้าสิถามหาแต่เจ้าอีก
ไปนั่งจะได้เต้นเปิดพัดลมวือไว้สักกันฮ้อนก็ฮ้อนแม่มึงบาดนี่
เฮ็ดจั่งใดวะมันคือพัง
เออ
อดเอาหั้นแหละเฮ็ด
แม่แป้งอยู่ตรง
ก็สิแล้ว
ไป
ใด
โอ้แป้งอยู่กูเอาชันมานี่แป๊บนึงมานี่แป๊บนึงมาซ่อม
งานเพิ่นงานโตหั้นล่ะที่เพิ่นที่โต
เออ
นี่ให้แม่แหน่แม่เฮ็ดอันนี้บ่ได้แหม
เขาไปงานเพิ่นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มางานเฮาเด้
เฮ็ดจั่งใดเฮ้ยเบิ่งดูไปเฮ็ดของเขาพังคุ้มเฮ็ดอยู่ตั้งแต่มื้อเช้า
แม่นบ่ซั่น
สิยากหยัง
แม่มาให้แม่เบิ่งดูมันออก
บ่ได้ไปก่อนบ่ได้ก็ได้เปรียบ
นี่เด้มันออกแล้วตัวนี้
บ่ได้จกกันใส่ซองเนาะ
มันหลุดตัวนี้
เออใส่มันหลุด
โตนี่แล้วไปหลังหมู่
ว่าแล้วก็ว่า
เขาเจ้าสิไปก่อนหมู่ซะ
หลุดคือกันนั่นล่ะหลุดมาจากวงในจากตลาด
จกกันใส่ซองว่าซั่นจักผู้ใดเป็นผู้ใดแน่ บัดหายามเจ้าของตายแล้วบ่มีผู้ใดมาจักคนเนาะ
หลุดอิหยังเป็นอิหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยประสาทกูคือ
เขาไปเบิดแล้วเด้
ถ้าเป็นเว้าพื้นกันแต่เช้าๆพู้นซุ่มซังซุ่มซังเจ้
ฮัลโหลครับเอื้อย
แต่กี้เพิ่นมาใส่ทองเต็มโต
ฮัลโหล
เฮ็ดอิหยังอยู่ครับ
จักคอจักแขนจักแหวน เดี๋ยวนี้น่ะบ่เห็นจักอย่าง
โอ๊ยอยู่บ้านนี่ล่ะ
ทองก็บ่ใส่ บ่แม่นเพิ่นเอาไปขายไปจำเบิดแล้วบ่ว่าซั้น
เอื้อยรู้บ่ ตอนที่เอื้อยไปหั้น
เว้ากันอยู่ตลาดแหม
ผมคิดฮอดคิดฮอดเอื้อยเดะ
อู้จะแม่นเว้าเป็นเนาะ
เอื้อยก็คือกันนั่นล่
คนเฮานี่มันบ่อยู่ซื่อๆ
ครับ
ะคิดฮอดคือกัน
เนาะปากมันบ่ปิดไว้ถ้ากินข้าวบ่ฮึ
ครับ
คือมักเว้าเป็นสะหลอสะแหลเรื่องผู้นั้นผู้นี้แท้
ตอนที่เอื้อยมาหาผมหั้น ผมมีความสุขขนาดเลยเดะครับ
กูสิใส่ทองบ่อั่น
เอื้อยก็คือกัน
หรือบ่ใส่มันสิเป็นหยังกูสิจำหรือบ่จำมันสิเป็นหยัง
มีความสุขคือกัน
ยามบ่ใส่ทองก็คิดว่าแต่เราเอาไปจำคิดว่าแต่เราเอาไปขาย
สิกินสินอน สิเฮ็ดอิหยังก็คิดพ้อแต่หน้าเอื้อย
นึกสมองมันคือกันเด้คนเฮานี่ก็ได้มันบ่คิดว่ามันสิลอกบ่ฮึ
เอื้อยก็คิดฮอดบักหล้าคือกัน
ตอนนี้หั้นค่าห้องผมบ่มีแหม เทิงค่างวดรถก็บ่พอ ผมบ่มีเงินใช้เลยแหมครับเอื้อย
เอื้อยก็คือกันนั่นล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า วางสายเร็วแท้ ฮัลโหล
โอ้ ซื้อไปฝากหลานกันนะเป็นตาฮักแท้นี่
อืม
เอาจักบาทนี่
20 บาทนึงลูกเอ้ย้
โอ บ่แพงเนาะ
แม่น
เอาละแม่ เจ๊พาเราเป็นอิหยัง เดี๋ยวนี้เราคือผู้ร้ายแท้ ดำว่าซั่นเบิ่งหน้าดำว่ามันเข้าฝ้า หรือว่าผิดกันกับผัวบ่คือเป็นหน้าหมองๆเศร้าๆแหม
อย่าไปหาบอกให้เพิ่น
แม่ เป็นอิหยัง
ต้องย้องว่าเพิ่นงามอย่าไปว่าจั่งซั้นว่าขี้ร้ายน่ะบ่ได้
เอ้า ว่าขี้ร้ายบ่ได้บ่
บ่
เกือบไปเว้าต่อหน้าเพิ่นตั่วนี่
อ้ายต้องย้องว่าเจ้พาคืองามแท้จะต้องว่าเพิ่นงามตั่วเพิ่นจั่งมัก
เอาอันนี้แม่สองอัน
สองอันนี้บ่
แม่นครับ
อ๋อ
ป๊าด เดี๋ยวนี้แม่คือผู้งามแท้
เอา
ว่าสาวเกาหลีแหม
โอ้ย
อุ๊ยอายุทำร้ายบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้เนี่ย
อันนี้แม่แถมให้เด้อ อันนี้สบู่ผ้าสวยเด้อแม่แถมไปให้ หกสามก้อนพร้อม
ขอบคุณนะครับแม่โอ้ยทั้งสวยทั้งใจดีปานนี้เนาะ แล้ว
อืม
เอ้าป้าแหม่มไปไสนี่
โอ้ยป้าแหม่มลาเครื่องมือแล้วไปเก็บเห็ดตั้งแต่เช้าๆพุ่นท่านบ่ไปเช้าก็บ่ทันคนเพิ่นว่าคนหลายคัก จักได้หรือบ่ได้บุ
ได้ตัวแล้วก็ไปนำกันกับผมนี่ล่ะไปตั้งแต่เช้าเดึกๆตี 4กันน่ะ
โอ้ไปแต่เช้าๆพุ่น
แม่นได้มาบักหลายหนึ่งได้เต็มกะละมังหลังบ้านน่ะ
อืมจำพ่อเนาะคือสิค่าล้างเห็ดอยู่หั่นล่ะตอนบอกให้เพิ่นแกงแล้วเอามากินอยู่บอกเพิ่นอยู่
เอาแกงมาได้ล่ะ
เอ้า
ได้มาลงมาจากเขาก็พากันแกงกินเลยแซ่บคือหยังนี่มื้อเช้าได้ตั้งสองสามถ้วยพากันนั่งกินนำกันกับป้าแหม่มนั่นก็กินนำกัน
โอ
ถ้วยเดียว้กันนั่นล่ะแซ่บคือหยังนี่
โอ้ยก็บอกมาให้เจ๊กินแน่เนาะ
โอ้บ่รู้เนาะย้านบ่ทันได้ตื่นมันเด้อ
ผู้ใดเอ้าผู้ใดล่ะโทรมาเนี่ยเอาเบอร์ป้าแหม่มกันฮัลโหลป้าแหม่ม เอ้า ผู้ใดก่อ ฮะ ป้าแหม่มเบื่อเห็ด ให้ไปตอนนี้นะ ให้พาไปโรงพยาบาลบ่ เอาสิพาไปตอนนี้ละเอาสิปิดร้านตอนนี้ละเอาโอเคเด้อ โอ้ยยายแหม่มเบื่อเห็ด สิพาเราไปโรงพยาบาลก่อนย่านบ่ทันเราหายใจบ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเป็นหยังเกาะผู้ใดเป็นหยังเกาะ
ไปก่อนนะเดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอีหยังจังคุยกันป้าแหม่มเบื่อเห็ดเดี๋ยวแม่สิฟ้าวไป ใส่ล่ะของเอ้า ใส่ล่ะกุญแจอีหยังอยู่ใส่ล่ะเนาะ
ป้าแหม่มเบื่อเห็ด
เอออย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้า ไปก่อนนะไปก่อนนะ
เดี๋ยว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 
เอ้า เป็นอีหยังเลยนี่
เอา คันป้าแหม่มเบื่อเห็ด ข้อยสิเหลือบ่ซั่นน่ะ กินนำกันแหม แต่สิบ่เบื่อนำกันบ่
โอ้ย
เอาไปนำแหน่
จักสิเอาผู้ใดดีเอาไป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 โอ้ย